ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการ add บัตรผ่านเครื่อง CMG 290 นะครับ วิธีการ add บัตรนะครับผมจะมีทั้งหมดอยู่ 3 แบบนะครับ จะเป็นแบบ 1 ก็คือเป็นพวงกุญแจอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบบัตรขนาด 0.8 แล้วก็จะเป็นขนาด 1.8 นะครับ แบบ 3 ตัวอย่างนี้นะครับ วิธีการ add นะครับผมให้กด sharp ค้างไว้นะครับจนกว่าจะมีไฟสถานะสีเขียวกระพริบนะครับ และจากนั้นให้ใส่รหัส default ของเครื่องก็คือ 1-5 นะครับ แล้วก็กด sharp ครับ จากนั้นจะมีสัญลักษณ์ไฟสีแดงค้างติดค้างนะครับ ให้เรากดหมายเลข 1 เพื่อทำการเพิ่มบัตรนะครับ จากนั้น ไฟสถานะกระพริบสีเขียวก็หมายถึงว่า standby สามารถพร้อม add บัตรได้แล้ว เราก็นำบัตรที่เรามีอยู่นะครับ ทั้ง 3 บัตรเนี่ย สามารถสแกนบัตรได้เลย สังเกตดูนะครับ นี่คือ 1 ได้แล้ว หยดน้ำก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นขนาด 1.8 นะครับ แล้วก็ add ไปเลย จากนั้นพอ add เสร็จปุ๊บให้เรากดดอกจันออกไปเลยครับ จนกว่าจะมีไฟสถานะ เป็นสีแดงกระพริบอย่างนี้หลังจากนั้นเราก็ลองเอาบัตรที่เรา add เนี่ย มาทำการ add ใหม่อีกครั้งนะครับ ถ้าว่าขึ้นสถานะสีเขียวอย่างนี้ แสดงว่าเครื่องทำการรับบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองแบบหยดน้ำดู ผ่านนะครับ แล้วก็เป็นแบบบางนะครับ 0.8 ลอง add ดู นะครับผมแค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ